ทีนี้มาถึงเรื่องของคำนามเอกพจน์และพหูพจน์ มันจะมีอยู่สามแบบอ่ะแบบที่หนึ่งมันเปลี่ยนรูปไปเมื่อเป็นพหูพจน์ เออ ก็คือแบบเปลี่ยนไปเลยไม่ได้เติม s พูดง่ายๆ เออ a man แปลว่าผู้ชายหนึ่งคนแต่ทีนี้พอผู้ชายหลายคนเนี่ยเราไม่ได้เติม s ไม่ได้เติม es เออทำยังไง เปลี่ยนไปเลยเป็น men ผู้ชายหลายคนเป็น men นะทุกคน a woman แปลว่าผู้หญิงหนึ่งคน
Get
เหมือนกันเลยกับ man เป็น women Foot foot แปลว่าเท้าหนึ่งข้าง เท้าหลายข้างเนี่ย
Feet.
อ๋อถูกต้อง Tooth tooth คือฟันซี่เดียว ถ้าฟันหลายซี่ฟันทั้งปากเนี่ยเรียก
Teeth.
Teeth โอเคไหมแบบที่สองคือมันจะมีคำนามบางชนิดที่เหมือนกันทั้งรูปเอกพจน์และพหูพจน์ เหมือนกัน เช่นคำว่า deer deer แปลว่า
กวาง
กวาง กวางหนึ่งตัวก็ deer กวางพันตัวก็ deer Fish ปลา ปลาหนึ่งตัวก็เรียก fish ปลาหลายตัวก็เรียก fish อ่ะและอีกคำหนึ่งคือคำว่า sheep
แกะ
แกะ ใช่ แกะหนึ่งตัวก็ sheep จ้ะ แกะหลายตัวก็ sheep ก็ sheep คำเดิมนั่นแหละ และคำนามชนิดสุดท้ายคือคำนามที่มีรูปเดียวคือเป็นพหูพจน์เท่านั้น พวกที่คำนามที่เรามองเห็นว่ามันมีสองอัน อย่างเช่นกรรไกรเธอนึกออกไหมว่ากรรไกรมันมีสองขาแบบเนี้ย มันคือ scissors ต้องเติม s เสมอ scissors นะ หรือ glasses แว่นตา แว่นตามีสองไหมฮะ จะต้องเติม s เสมอหรือ shorts shorts ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าสั้น shorts ตัวนี้แปลว่ากางเกง กางเกงมีสองขาไหมคะ มีสองขานะ Trousers trousers ก็คือกางเกงเหมือนกันแต่ขายาว trousers ก็คือมันมีสองขาเหมือนกัน
ก็ต้องเติม S
ก็ต้องเติม s ก็คือมีเป็นรูปพหูพจน์เสมอ
เลิศจัง